สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาเล่น Infinity Flight Simulator นะ Infinity Flight Simulator นี่ก็คือผมก็ไม่ได้เล่นก็ค่อนข้างนานแล้วแหละ นี่ผมก็กดตัวเพิ่มเครื่องบินขึ้นมานะ กดตัวเพิ่มเครื่องบินให้มันดูเยอะขึ้น กดเพิ่มเครื่องบินให้มันเยอะขึ้นเนาะ อันนี้ก็มี นี่ผมจะเล่นเป็นอันนี้แล้วกัน เล่นเป็นนี้ก่อน รู้สึกว่านี้จะไม่มีสายการบินนะคะ ไฟ โอเค วันนี้ผมใช้กล้องเดียวอีกแล้ว มันก็โหลดค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะ อันนี้คือยังเล่นแบบ ไม่ได้โผล่ก็ยังเล่นแบบธรรมดาอยู่ แต่ผมก็กดตัวเพิ่มเครื่องบินขึ้นมา รู้สึกว่าลำนี้จะใช้หรือเปล่า โหลดนานอยู่นะครับ บอกเลยว่าเกมนี้โหลดนาน ก็แบบนานมากเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้นานที่สุด โหลดค่อนข้างนานเหมือนกัน โอเคได้แล้วค่ะ ดูสิ เครื่องบินเป็นยังไงอ๋อ ที่จริง มันอาจจะมีแบบตัวหนังสือให้ด้วยนะ โอเคแฟลปนะครับ เดี๋ยวขอเปิดแฟลป 10 องศา แล้วก็ไปกันเลยดีกว่า ต้องรอแฟลปก่อนนะคะ แฟลปกลางไหม กลางนิดเดียวเอง ไปสุดเลยครับ ผมต้องจับโทรศัพท์ไว้ด้วยนะ เพราะว่าผมตั้งไว้ที่ตั้งมือถือ กี่กิโลแล้วผมต้องการให้มันเร็วกว่านี้ครับ แบบเร็วๆเลย เราจะเร่งนานหน่อยค่ะ140 150 10 170ขึ้นได้ ครับ เก็บล้อ พี่เก็บล้อแล้วครับ เดี๋ยวขอยกโทรศัพท์ออกมาก่อนนะ เพราะผมไม่ถนัด เก็บล้อหรือยังเก็บแล้ว ในห้องคนขับมีไหม ลำนี้ไม่มีในห้องคนขับ มองนี้ดีกว่าครับ ว่าเครื่องจะแรงเกินไปผมก็ต้องลด ลงมาหน่อย แฟบได้ครับ ตรงนี้มันก็สิ้นสุดแล้วเหรอ ขอดูโลกกันนะ สนามบินมันอยู่ส่วนไหนของโลกเนี่ย โอเค อันนี้ผมต้องขึ้นแล้ว เครื่องแรงมากเลยอ่ะ อุ้ย ตรงนี้ก็มีสนามบินเหรอ ใช่หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่นะ ตกใจนึกว่าเป็นสนามบิน มองนี้ดีกว่าจะได้เห็นความเร็ว โอ้ โอเค ผมว่ากลับไปลงที่เดิมดีกว่า โอเค ผมต้องเร่งเครื่องยนต์ โอเค แล้วผมก็จะทำการ landing ชึบ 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 ลด speed แบบ 40 ลด ลงยัง ลงยัง ไปลงแล้ว สปอยเลอร์ speed brake ก็จะเป็นไฟ หรือว่า speed ได้จ้า ลงได้เลยครับ แต่เครื่องบินมันเอียงหน่อย ได้แล้ว โอ้เรียบร้อยครับ ลงได้ เย้ โอเค แล้วผมก็จะ take off ไปใหม่ ผมก็จะ take off ไปใหม่อะครับ โอเค ไม่ใช่ผมก็จะไปจอดเครื่องบินเลย แบบพับแล้ว พับ โอ้ พับแฟบเร็วมาก เกิน มันเหมือน Real Flight Simulator เลยอะครับ เครื่องบินผม ทำไมมันช้าจัง gate มันอยู่ตรงนั้น gate อยู่ตรงไหน gate มันอยู่ส่วนไหนของโลกเนี่ย ไม่มีเลย เดี๋ยวเอาใหม่ครับ Stop landing แบบ 40 แล้วค่อยมาปั๊บ เอาใหม่ เอาใหม่ แล้วค่อยมาปรับนะคะ ก็จะลงให้มันดีที่สุด ว่าขนอะไรมาไม่รู้นะ ขนอะไรมาก็ไม่รู้นะคะ เอ้าเบรกไวมาก ผมขนอะไรมาก็ไม่รู้นะขนรถถังอะไรมา เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ผมขนอะไรมาก็ไม่รู้นะ โอ้ มันแบบ มันตกบ่อยมากเลยนะคะ แบบ10เกิน แบบ10 องศา แล้วผมก็จะ ลอง mark ดูนะ เส้นทางนู้นนี่คือเส้นทางเหรอ เส้นทางที่ต้องบินนะ อ๋อ รู้แล้ว เส้นทางก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่อยู่รันเวย์นี้ได้ไหม ได้ไหม อ๋อ โอเคผมก็จะ มาอยู่ที่นี่ ที่ผมกดไม่ได้นะ มาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรง รันเวย์นี้เลยแล้วกันเนาะ ผมกดไม่ได้ กดอะไรไม่ได้เลย ทีมาเราก็จะเร่งเครื่องกันนะคะ ไปเต็มกำลัง วิดีโอนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะคะ เร่งไปให้มันเร็วๆหน่อย ผมเร่งให้ถึงเกือบสุดรันเวย์แล้วกัน ขึ้นแล้วก็เลี้ยวเลยสิมันจะได้ไหม ของจริงนี่คือมันต้องเร่งเร็วกว่านี้นะ ขึ้น เก็บล้อ ก็เลี้ยว โอ้แบบนี้ไม่ดีแน่ของจริงอะ ถ้าเป็นของจริงแบบนี้ไม่ดีแน่ครับ เลี้ยว โหรถแบบนั่นหันมากเลย ลำนี้ไม่มีข้างในห้องคนขับ ลำนี้ไม่มีข้างในห้องคนขับนะคะ โค้งกลับไปหน่อยสิ เฮ้ยตอนนี้ความสูงลงเหรอ มันต้องกลับไปดูสนามบินนะ สนามบินที่เรามาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ครับตรงนี้ เอา ไม่มีอ่ะ อ๋อรันเวย์อยู่ตรงนี้ครับ เร่งเครื่องสุด เร่งเครื่องสุดแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ ตรงกลับไป ที่สนามบิน โค้งแบบว่า ต้องใช้ตัวช่วยใช้ตัวช่วย ไหนอะสนามบินผมยังไม่เห็นเลย อ๋อมันอยู่ข้างหลังผม สนามบินอยู่ข้างล่างของผมครับ อ๋ออยู่นี่หรือเปล่า สนามบิน สนามบินตรงนี้โอเคไป โอเคไปแล้วครับ บ๊ายบาย